สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Drive Thailand นะฮะ ขับสนุกทั่วไทยครับวันนี้อยู่กับผมครับอ้นอัครวัตรครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ สองพันยี่สิบห้า ที่ Impact เมืองทองธานี และข้างหลังผมนี้ไม่ใช่แบรนด์ไหนแต่อย่างใด นั่นก็คือ Honda นั่นเองครับ ที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานจริงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าเจ้าข้างหลังเนี่ยมันจะสวยงามมากขนาดไหน มันคือรุ่นอะไรผมแอบบอกให้ก่อนเลยก็ได้ครับ นี่ก็คือ Honda City Hatchback Dival นั่นเองครับ แต่ว่าเป็นตัวพิเศษนะ เขาจะเรียกว่าตัว อาร์ เอส นะครับ มันจะสวยงามขนาดไหน มันจะเท่เหมาะสำหรับใครนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับ City Hatchback Dival นะครับ มากับชุดแต่ง อาร์ เอส ที่สวยงามมาก ๆ นะฮะ เรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า ไฟโฉบเฉี่ยว ซึ่งไม่เปลี่ยนจากเดิมไปมากสักเท่าไหร่นะนะฮะแล้วดูชุดแต่งผมผมว่าตรงนี้ มันมี texture ที่เหมือนว่ามันเหมือนรถในสนามมากขึ้นนะคุณผู้ชมนะ มันเหมือนรถในสนามที่ จริง ๆ แล้วในสนามเนี่ยก็มีรุ่นนี้แข่งกันอยู่ที่ Thailand Super Series ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันแยกชั้นเป็นเป็นครีบปลาฉลามอะแล้วก็มี เขาเรียกว่าไฟตัดหมอกตรงนี้ แล้วก็มีสเกิร์ตข้างล่างตรงนี้ สวยงามมากทีเดียวแต่ว่า มันเป็นมันอ๋อมันไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะเขาจะแค่ ต่อกันเข้ามาแบบนี้เองอ่ะเรามาดูด้านด้านหน้ากันดีกว่าครับ จุดเด่นของเจ้า City Hatchback คันนี้นะครับ นั่นก็คือนี่ฮะกระจังหน้านะฮะเป็นรังผึ้งสวยงามมาก แต่ว่าจะเป็นออกสีดำๆดูวัยรุ่นนิดนึงนะครับผู้ชมครับ และด้านล่างครับ ก็ คาดมาด้วยนะฮะรังผึ้งเหมือนกัน แต่ว่าแอบมีคาร์บอนมาให้นิดหน่อยนะ โลโก้คำว่าตัว H ของ Honda ตรงนี้นะครับ จริงๆว่าทุกๆ คันก็จะเป็นสีเงินใช่ไหมคุณผู้ชม แต่คันคันนี้นะฮะ City Hatchback Dival อาร์ เอส คันนี้นะฮะจะเป็นสีดำ ออกขุ่นๆนิดนึงนะฮะ สวยงามจริงอ่ะและจุดเด่นของเขาอีกที่หนึ่งก็คือ นี่นะฮะ ไม่ใช่แกมมี่แต่อย่างใดนะครับ อาร์ เอส นะฮะ <laughs> นี่ครับ มันก็คือจุดเด่นของเขานะฮะ ซึ่งบ่งบอกได้เลยทีเดียวว่าคันนี้เป็น City Hatchback Dival อาร์ เอส นั่นเองครับ เราไปดูภายในกันดีกว่าครับ เอาแล้วคุณผู้ชม เรามาดูด้านในกันดีกว่า นี่ โอ้โห กลิ่นของ Honda มันก็คือกลิ่นอายของ Honda นะฮะ ที่สำคัญครับข้างในของเขานี่คือ จุดสัมผัสต่างๆ นั่นก็ มันเริ่มที่จะเป็นรถที่ มีสัมผัสที่ ดูแพงมากขึ้นแล้วนะฮะณตอนนี้นะครับ จุดสัมผัสตรงนี้นะฮะโอ้โหผมมองแล้วว่าตรงนี้มันมันเป็นพลาสติกที่มันมันพรีเมียมมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเส้นด้ายตัดมาตรงนี้ บ่งบอกความเป็น อาร์ เอส นี่คือจุดเด่นของเขาและอีกหนึ่งที่นะฮะ ก็คือเบาะตรงนี้ครับ บ่งบอกจริง ๆ นะครับว่าคันนี้คือ อาร์ เอส นะฮะ ก็จะมีคาดลายสีแดง ๆ แบบนี้นะครับไม่จะมีแค่เฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะอ่ะเรามาดูด้านนี้กันดีกว่านะฮะ แต่ว่าผมแอบบอกนิดนึงนะครับว่าว่าเบาะที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เป็นปรับมือนะฮะ นี่ฮะ ไม่ได้ปรับไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามี Type C มาให้ สอง ที่นะครับ แล้วก็มีไม่ได้มี อี วี Charger มาให้ด้วยนะฮะ คันนี้ถามว่าใช้เหมาะสำหรับการใช้งานแบบไหนนะครับผมคิดว่าผู้หญิงน่าจะใช้ดีครับ แล้วก็คนที่ทำงานออฟฟิศที่อยู่ภายในเมืองในกรุงเทพที่รถติดๆผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับคันนี้ครับ เอาครับคุณผู้ชมครับแล้วมาดูด้านหลังของเจ้า City Hatchback Rival อาร์ เอส คันนี้ดีกว่านะฮะ ส่วนตัวด้านหลังตรงนี้ไฟท้ายนั้นผมคิดว่ายังเหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าตรงโลโก้ตรงนี้เป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะไม่มีซันรูฟแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็จะเป็นสี two-tone นะฮะดำขาวตัดกันสปอร์ตสวยงามจริง และด้านหลังตรงนี้ครับสปอยเลอร์โอ้โห ผมคิดว่า เอฟ สิบหก นะฮะ <laughs> มันมีความนูนตรงนี้นะครับ ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ มีไฟท้ายมีครีบฉลามมาให้นะครับ ด้านล่างนะฮะ มาดูกันจุดเด่นของเขาอีกที่หนึ่งก็คือนี่ฮะ diffuser ด้านล่างนะครับ เป็นชุดแต่งของ อาร์ เอส สวยจริง ๆ นะครับ ผมรู้แล้วที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ ว่าข้างหน้าเนี่ยทำไมคาร์บอนมันน้อยนะฮะ มันมาอยู่ข้างหลังนี่เองคุณผู้ชม นี่ทั้งแถบนี่คือคาร์บอนทั้งหมดเลยนะ แต่ก็ยังไม่ทั้งหมดทีเดียวนะครับ ตรงนี้จะเหลือไว้ทำไมผมก็ยังไม่เข้าใจนะ แต่ว่าดูแล้วนะครับ โดยรวมทั้งหมดมันดูสวยงามมาก ๆนะครับ มีตัวนี้เป็นไฮบริดด้วยนะ มีมอเตอร์วิ่งด้วยนะครับ น่าจะประหยัดเลยทีเดียวแล้วครับ และด้านท้ายนะครับ ตรงกันชนนะฮะก็จะมีไฟสะท้อนแสงมาให้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวกับไฟถอยไฟเบรกจะอยู่แค่ข้างบนนี้ครับ และด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตข้างๆ ติดมาให้นะครับ เหมือนข้างหน้า โอ้โห ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ Honda City Hatchback Rival อาร์ เอส คันนี้นะครับ เราจะไม่พูดถึงเครื่องยนต์ก็เป็นไปไม่ได้ เครื่องยนต์ของเขานั่นก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ และมาพร้อมกับระบบไฮบริดด้วย ซิ่งได้ประหยัดด้วย และเครื่องยนต์ของเขานั้นเป็น iVTEC อยู่แล้ว ใครที่เคยขับ VTEC บอกเลยนะครับว่าดึงหัวหงายแน่นอนนะ และที่สำคัญครับ City Hatchback Rival อาร์ เอส คันนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดนะคุณผู้ชม มีแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยนะฮะ อย่าลืมนะครับในงานมอเตอร์โชว์นะฮะ ที่บูธ Honda ของเรานั้นมีข้อเสนอพิเศษให้ลูกค้ามากมายเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมมาที่นี่นะครับมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันที่ที่ ยี่สิบหก มีนาจนถึงวันที่ หก เมษายนนะครับ ยังไงก็มาเที่ยวที่บูธ Honda ของเรานะครับ รับรองฮะ มีรถให้เลือกชมมากมาย แล้วก็มีข้อเสนอพิเศษให้คุณลูกค้าอีกมากมายเลยนะครับ ยังไงครับวันนี้ Fun Drive Thailand นะครับ ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ และครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ